สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะแอดมินมาแนะนำรถกระบะในตำนานนะคะทุกท่านทนสุดประหยัดจริงนะคะ คุ้มค่ากับการใช้งานนะคะ เป็นรถเอนกประสงค์มือเดียวป้ายแดงค่ะ สภาพหนึ่งในร้อยกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน โตโยต้า ไฮลักซ์ ฮีโร่ สี่ประตู รถยนต์ปีสามสอง เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะ เครื่องแน่นๆ ช่วงล่างดีๆนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ค่ะทุกท่าน ภายในนี่สวยๆแบบเดิมๆนะคะ วิทยุ ซี ดี ไพโอเนีย แอร์เย็นยกระบบมาใหม่เลยค่ะทุกท่าน เจ้าของเก็บงานมาเรียบร้อยพร้อมใช้สวยเลยนะคะทุกท่าน ระบบแอร์นี่เปลี่ยนตู้มาใหม่ คอมแอร์ใหม่นะคะ เบาะหนังเดิมค่ะ ฟิล์มกรองแสงติดใหม่รอบคันค่ะทุกท่าน ชุดคอนโซลหลังพร้อมชุดเบาะแครี่บอยด้วยนะคะ ครบๆค่ะทุกท่าน ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าพร้อมใช้ขับทางไกลได้ค่ะ ภาษีพรบปีหกหกนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างลำดับที่หนึ่งเลยนะคะ สีสันรอบคันก็ตามสภาพนะคะทุกท่าน มาพร้อมกับหลังคาแครี่บอยค่ะ ล้อแม็กหยดน้ำขอบสิบสี่ยางดีค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ โทรติดต่อเจ้าของได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็มีค่ะ แล้วแต่ท่านจะสะดวกติดต่อช่องทางไหนนะคะทุกท่าน ยังไงก็สามารถติดต่อโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยนะคะ อย่าลืมโทรนะคะทุกท่านเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ นัดล่วงหน้าเช็คสถานะปัจจุบันของรถก่อนนะคะ ว่าอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำค่ะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเอง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ